ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดี
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆน่าจะท่องบทกลอนยี่สิบม้วนกันได้แล้วนะคะเมื่อเด็กๆท่องได้แล้วนะคะคลิปนี้คุณครูแต้วจะให้เด็กๆทำท่าบริหารสมองประกอบกับการท่องบทกลอนบทนี้กันนะคะถ้ามีอยู่ง่ายๆนะคะดูท่าที่หนึ่งนะคะเอามือจับหัว แล้วก็จับไหล่ แล้วก็ตบมือหนึ่งครั้งค่ะ เด็กๆทำตามนะคะจับหัว จับไหล่ ตบมือ จับหัว จับไหล่แล้วก็ตบมืออ่าทำไปเรื่อยๆค่ะ จับหัวไหล่ตบมือจับหัวจับไหล่ตบมือ อ่าทีนี้นะคะเราจะทำท่าแบบนี้ไปพร้อมกับท่องบทกลอนยี่สิบม้วนเลยนะคะเดี๋ยวเด็กๆดูคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะแล้วค่อยทำตามนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียงเล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดี แค่นี้เองเด็กๆง่ายไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้นะคะรอบนี้เด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดูจะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดี จบไปแล้วนะคะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ยให้เด็กๆนะคะฝึกท่องแล้วก็ทำท่าทางประกอบไปด้วยเมื่อเด็กๆทำได้แล้วให้อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูแต้วดูด้วยนะคะคลิปนี้คุณครูแต้วขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ